สวัสดีค่ะ ลูกศิษย์แล้วก็ เอฟ ซี แม่มดทั่วประเทศไทยและทั่วโลกนะคะ วันนี้มาอัปเดตงานค่ะ ที่เราจะจัดงานประชุมสัมมนาวิชาการงานวันกัญชาโลกนะคะ ที่เวียงแม่มด <laughs> เวียงอโลคยาเดอสารพีค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เมษายนนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ประสานงานหลายหน่วยงานมากต้องขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ทุกหน่วยงานที่ติดต่อเข้ามาที่จะมาร่วมกันจัดงาน งานนี้ที่บอกอะค่ะ เนื่องจากว่า ในประเทศไทยเราเนี่ยเราก็ปิดมานานเกี่ยวกับเรื่องโควิด ฉะนั้นงานเนี่ยมันเป็นเหมือนกับกระสุนนัดแรกของประเทศไทยที่จะยิงไปยังต่างประเทศให้ต่างประเทศสนใจเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆของประเทศไทย ตอนนี้ก็เลยได้มาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของ การท่องเที่ยว นะคะ มีจะมีเรื่องท่องเที่ยวก็กำลังประสานงานกับในจังหวัด คือจังหวัดอื่นอย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ เอ่อ แม่มดต้องเริ่มจากจังหวัดที่ใกล้เคียง เพราะว่าจังหวัดอื่นๆก็กลัวเกรงใจ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางหรือว่า เอ่อ การที่จะต้องมาจัดบูธประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวที่นี่ เนื่องจากว่า เรามีการทำ โฆษณาทางเพื่อจะยิงไปในสถานีดาวเทียม แล้วก็สื่อต่างๆ ไม่ใช่เฉพาะสถานีดาวเทียมของของทาง GoodIdeaTV แต่ว่ามีสื่อต่างๆ ตัวนี้มีสื่อต่างประเทศนะคะ ที่สนใจโดยเฉพาะเริ่มจากเรื่องของกัญชาศาสตร์วันกัญชาก็คือกัญชาความที่มันเป็น Talk of the World ว่าเป็นเรื่องที่พูดกันระดับโลกนะ เพราะอะไรที่เกี่ยวกับงานกัญชา โดยเฉพาะการสามารถจัด outdoor ของเราได้แบบนั้นเขาสนใจกันมาก ก็มีหลายสื่อที่ยิงก็เลยฉวยโอกาสนี้ที่จะประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว ตอนนี้ก็กำลังทำ รายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะ ทางจังหวัดลำปางนะคะ ท่านผู้ว่าท่านก็ได้ส่ง ส่งรูปภาพในการประกวดงานสลุงหลวงมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็เมื่อกี้ก็มีโอกาสได้คุยกับท่านนายกอบจนะคะ ของที่ลำปางวันก่อนก็คุยกับท่านนายกอบจที่ลำพูนที่ว่าเราจะร่วมกันเป็นเจ้าภาพทางภาคเหนือ พี่น้องทางภาคเหนือก็จะร่วมต้อนรับ เอฟ ซี ลูกศิษย์ที่มาจากภาคอื่นๆ ด้วยวัฒนธรรม ด้วยประเพณี ด้วยความรู้สึกที่อบอุ่น ของครอบครัว เพราะว่าวันนั้นมันเป็นวันครอบครัวกัญชาไทยอยู่ด้วย อันนี้ก็เลยมาฝากข่าวว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าท่าน เอ่อ ผู้นำจังหวัดอื่นอยากจะมา เขาเรียกว่ามาจัดบูธหรือมาโชว์กิจกรรมวัฒนธรรมพื้นบ้านอะไร เพื่อที่จะเอาไปต่างประเทศ เป็นโอกาสที่เราจะ เป็นตัวเลือกต้นๆในในระยะเวลาเดือนตุลาคมที่เราจะเปิดประเทศ ก็จะทำให้ต่างประเทศได้เห็นว่าอุ๊ยเรามีอะไรเพิ่มเติม เรามีอะไรพิเศษ เรามีอะไรที่น่าสนใจ เพื่อเพิ่มโอกาสในการที่จะได้รายได้จากการท่องเที่ยวจากต่างประเทศมานะคะ ก็ตอนนั้นวัคซีนมันก็ฉีดไปเยอะแล้วก็จะเริ่มมีวีซ่าวัคซีนเพิ่มเติมหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นห่วงด้วยความเป็นห่วงว่า ทางภาคไหนส่วนไหนที่ยัง ยังหาจุดไม่ได้เลยว่าเอ้ยจังหวัดเราเราจะเอาจุดไหนที่จะมาเป็นจุดที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวซึ่งตอนนี้ถามจริงๆคนก็จะเริ่มกลัวคนมีความหวาดผวาคนกลัวที่จะไปเที่ยว ต่างประเทศนะคะกลัวโรคระบาดคนสูงอายุคนเจ็บป่วยฉะนั้น จุดที่เขาสนใจเลือกแน่นอนเขาจะต้องไปประเทศที่รู้สึกว่าทำให้เขาปลอดภัยไปแล้วปลอดภัยไปแล้ว มี สมุนไพรดีๆมีอาหารดีๆนะคะ มี คือเรื่องของการเขาเรียกว่า take care การดูแลเอาใจใส่นักท่องเที่ยวประเทศไทยเราเนี่ยไม่น้อยหน้าใครแล้วแต่ว่าจุดอื่นที่ทำจะทำยังไงให้เราปิดจุดขายพิเศษเราก็เลยเอากัญชานี่แหละเป็นจุดขายในเรื่องของโรงเรียนนะคะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ศูนย์กัญชาศาสตร์ ตรงนี้เป็นจุดที่ดึงดูดคนต่างประเทศอันนี้หลายๆหน่วยงานที่เข้ามาก็มาพูดคุยแล้วก็ ช่วยกันร่วมมือในการจัดงานครั้งนี้เอาเป็นว่าคลิปนี้ มาฝากสำหรับท่านใดที่ถ้าเกิดว่าสนใจหรือว่ามีไอเดียหรือว่าพร้อมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะตอนนี้ขอเป็นเบอร์ center ตรงกลางที่จะรับสายเพราะว่าหลายหน่วยงานมากจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า สอง แปด ห้า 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 อีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า สอง แปด ห้า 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 นะคะพี่โสเป็นคนดูแลหรือว่าเลขาจิมมี่ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า ห้า แปด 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 โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับงานได้ค่ะ